สนั่นเมืองนะครับเป็นการเจอกันระหว่างไฟแดงครับยอดกล้าพอวิเศษยิมน้ำเงินแก่นอุบลพอหลักบุญนะครับ112 ปอนด์ อ่ะนี่อยู่ในช่วงกลางยก2เดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้2คู่แรกนี่มีจังหวะตื่นเต้นหวาดเสียวทำท่าเจียนอยู่เจียนไปครับมาโอ้ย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 
อ้าว
มา
หล่นเลยครับโดนศอกครับโอ้กรรมการนับแล้วครับ โดนศอกครับ กรรมการนับครับในช่วงกลางยก2ครับ โอ้โหเอาละครับว่าโดนนับไปแล้วครับแต่ว่าดูสีหน้าแววตาน่าจะไม่มึนไม่เมาอะไรครับ
เรียกว่าฝืนเร็วนะครับซ้อมเตรียมตัวมาดียอดกล้าก็พยายามจะเบียดจะชนแล้วครับตอนนี้จะเช็คบินให้ได้โอ้โหแก่นอุบลนี่ก็ล็อกเอาไว้ก่อนนะครับไม่ประมาทเหมือนกันตอนนี้ต้องพยายามแล้วนะครับโดนนับไปแล้วนี่เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีการเดินเบียดเดินชนแลกกันสนุกแน่ครับเอาละครับปล่อยตัวมายก3ยังคงเดินเหมือนเดิม ยอดกล้านะครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายโอ้โหแต่ว่าไม่สนแล้วนะครับแก่นอุบล ยกที่2นี่พลาดท่าโดนนับไปก่อนยกนี้นี่ออกมาเปิดเกมเหมือนกันจะชิงเดินนะครับมาดูกันที่วงในตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับยอดกล้าเองก็จะประมาทไม่ได้เตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับแก่นอุบลนี่เอาเลยครับเริ่มจะเจาะยางได้เจ็บๆเหมือนกัน
อ้าวขาครับว่าอ้าวขวาขาขวาครับมาขาทำท่าเหมือนสะดุ้งเหมือนกันนะครับไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้เน้นช่วงล่างเน้นช่วงล่างเป็นหลักแล้วนะครับแก่นอุบล
โอ้โหโอ้โหตอนนี้ครับมา โอ้โหเหมือนไปแย่ลังแตนในช่วงยกที่2หรือเปล่าครับรุ่นพี่ชักจะมีน้ำโห โอ้แต่ว่านี่ครับทีมงานประกบคู่เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับหนุ่มโบ๊ทกลั่นกรองโอ้คู่นี้นี่ไม่แน่ครับพี่อาลีครบ5ยกหรือเปล่าใส่กันแบบนี้
เอาละครับยกนี้นะครับเดินออกมานี่มีเตะเจาะยางนะครับแล้วก็ต่อยหมัดแล้วอัดฉีดนี่มานับแสนบาททีเดียวเอาขยับเข้าไปยอดกล้าต้องชิงเดินก่อนโอ้โหบวกกันอย่างนี้นะครับใครพลาดโดนนี่ก็หล่นได้ ขยับไปเหมือนเดิมครับตอนนี้ยอดกล้าโอ้โหแล้วก็ก้าวไปแทงขวาสวยครับ
แม้ว่าจะมี นับเกิดขึ้นในช่วงยก2นะครับแต่ว่าเกมยังไม่ปิดนะครับยังอะไรก็ยังเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าแก่นอุบลนี่เป็นมวยที่อาวุธหนักเอาซ้ายไปครับยอดกล้ายืนกันใกล้ๆด้วยครับอย่าออกอาการให้แก่นอุบลหรือกัมปนาทเห็นนะครับเอาบวกกันไปแม่เสียหลักล้มไปครับ
โอ้โหนี่ครับมวยต่อยกันแบบนี้นี่ไม่แน่ครับอาจจะไม่ต้องใช้บริการของกรรมการให้คะแนนด้านล่างทั้ง3ท่านครับ
นี่เป็นไฟที่2ในการกลับมาในรอบ หลายปีเลยนะครับสำหรับแก่นอุบลครับ พักร่างกายไปประมาณ3ปีนะครับนี่เป็นไฟที่2ครับ ถือว่า ชกได้ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับแต่ว่ายก2ไปพลาดท่าโดนโอ้โหไปโดนศอก นับก่อนนะครับพยายามจะเตะขาครับมีอาการหรือเปล่าครับยอดกล้าแม่ก็โดนเตะย้ำไปที่เดิมต้นขาขวานี่ไหม้เลยครับดูครับเนี่ยครับขาด้านขวาไหม้เลยนะครับ
โอ้โหอ่ะลองดูครับมาเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปเรื่อยๆครับมาอาจจะอ้าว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 ฮือฮาฮือฮาแล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าเริ่มจะเบียดเจาะยางโอ้โหมาเตะได้ทีหนึ่งนี่แฟนมวยนี่ฮือฮาเลยนะครับในเวทีเริ่มจะเร่งเกมเริ่มจะเห็นช่องแล้วครับโอ้ยเอาเลยครับไหวไม่ไหวโอ้ยเจาะไปแล้วโอ้โห้
โอ ย
นี่แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยครับบัตรมวยไปยืนรับเยอะนะครับกรรมการต้องนับเลยนะครับไหวไม่ไหวนะครับมาดูนะครับเวลายังเหลือนะครับโอ้ยเอาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ไหวไหวหรือเปล่านะครับเรียบร้อยนะครับกรรมการยุติการชกเลยครับ
โอ้โห
ในยกที่ 4
ล็อกถล่มครับล็อกถล่มครับ ล็อกถล่มครับ โอ้โห โดนนับยก2กลับมาชนะน็อกยก4ครับแก่นอุบลพอหลักบุญครับ โอ้โหฟ้าผ่าครับ
เรียกว่า
บอกแล้ว
โดนมาสะสมนะครับโดนไปเยอะนะครับลูกเจาะยางนี่แล้วก็มาสำเร็จผลในยกที่ 4 ครับ
โอ้โห ข้างนอก ฝนตกในเวทีฟ้าผ่าครับ โอ้โหดูภาพช้าครับ
นี่นะครับดูภาพช้าๆนะครับเจาะยางไปก่อนทำท่าจะโอ้โหสะดุ้งเอี้ยวไปแล้วครับก็มาเป็นชุดเลยนะครับนี่นะครับโอ้โห อันนี้ช็อตแรกนะครับ โอ้ ดูครับช็อตสุดท้ายนี่กรรมการยุติการชกเลยครับ
ยกที่3แล้วนะครับคู่เอกโอ้โหแม่เตะลูกนี้นี่ล้มทั้งยืนเลยนะครับชัดชัยดาบรันสารคามกางเกงสีแดงครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรศิลาวออุรชาครับยอดมวยดาวรุ่งแห่งปีครับแต่ว่าหลังๆนี่อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับเพราะว่าเจอกับบิ๊กเนมครับเพชรสมหมายสอสมหมายเจอกับเสาเอกออัจฉริยะครับ
เรียกว่ามวยปล่อยเวทขึ้นมาด้วยนะครับช่วงหลังเพชรศิลาแล้วก็มาเจอแต่ของหนักๆของเก่าๆแรงๆเอาเลยครับโอ้โหมาถึงตอนนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมวยคู่นี้แฟนมวยจะมองว่าเพชรศิลานี่ชื่อชั้นเหนือกว่าแต่ชกกันไปแล้วนี่ถึงตอนนี้นี่ดูว่าชัดชัยก็ยังไม่เสียเปรียบนะครับขยับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเอาแล้วครับสู้กันสนุกแน่ครับ
อยากจะทำอะไรอยากจะใส่อะไรที่โชว์ได้เต็มที่เลยนะครับนี่คือเวทีของนักมวยทุกคนครับ วงในตีไปตีมาจับไปตียัดเพชรศิลาไล่แขนกดแขนไว้ตีคืนได้ไหมครับ ยังยกแข้งยกขามากันอยู่ครับกรรมการดึงมาครับมันใกล้เชือกใกล้มุมมันไปหน่อยครับมาสู้กันกลางเวทีครับ
โอ้โหเกมการชกนี่เบียดระทึกเลยนะครับถึงตอนนี้ ชัดชัยยังคงเปิดเกมตลอดดูว่ายิ่งชกยิ่งคึกเพชรศิลานี่อาศัยจังหวะดูนะครับวงใน จะบิดเหลี่ยมหรือเปล่าโอ้โหเอาแล้วครับเด้งตีสู้เหมือนกันวงในนี่ก็ยังถือว่าคู่ขี้กันมากนะครับมวยคู่นี้ จังหวะฝีมือนี่ดูว่าโอ้โหเพชรศิลาจะเร็วกว่านะครับเรียกว่าหลุดไม่ได้โอ้ยเอาเลยครับทั้งศอกทั้งเข่าตอนนี้เบียดเข้าไปเด้งตีสวยนะครับลูกนี้ชัดชัย
ชัดเจนรุนแรงอยู่ที่แดงครับแต่ว่าจังหวะสวยงามครับอยู่ที่เพชรศิลาครับเดี๋ยวดูครับซ้ายอุบลของแดงมาซ้ายอุดรน้ำเงินขยับหาเรื่องชวนทะเลาะครับรุ่นพี่ชัดชัยซ้ายโอ้ย
โอ้ยว่าโดนศอกครับหล่นเลยครับโอ้โหกรรมการนับครับในช่วงปลายยก4เอาเมาไม่ไหวครับจบยก4ครับเพชรศิลาวออุรชาครับ กลับมาชนะน็อกชัดชัยดาบรันสารคามครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับ จังหวะดักหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่ามาสำลิดผลนี่ศอกสุดท้ายครับ
เอาละครับดูนะครับคู่นี้นะโอ้โห3 ยกนี่เบียดสู้กันอย่างสนุกนะครับจังหวะสุดท้ายดูภาพช้าๆจังหวะเตะหลุดนี่โดนแทงนะครับแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับโอ้งัดเข้าไป ไปคางซ้ายอีกแล้วนะครับ โอ้โหศอกนี้นี่เต็มเต็มเลยนะครับเข้าเต็มปลายคางเลยครับ เรียบร้อยเลยนะครับป๊อกเข้าไปโอ้โหฟันไปทั้งตัวครับ หล่นเลยครับ พยายามจะขึ้นมาแต่ว่าสภาพไม่มีแล้วครับเต็มปลายคางครับลูกนี้ ถือว่าเข้าหลวมไปหน่อยครับ เพชรศิลานี่ดักอยู่แล้วนะครับแล้วก็เตือนไปหลายครั้งแล้วนะครับบวกศอก